สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับเซลแพนนะครับ ประจำประเสริฐผลสาขาอำเภอวังสามหมอนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ เป็นรถเก๋งนะครับ TOYOTA Camry สองจุด ศูนย์ จี นะครับ ตัวนี้ปี สองพันเจ็ด เรามาดูกันเลยครับ รอบคันกันเลย อ่าเริ่มตั้งแต่นี่เลยครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ อ่ามีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ตัวนี้หน้ายิ้ม โตโยต้าอารมณ์ดีครับผม อ่า มาเลยครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ สีดำเงาจากโรงงานยังไม่ได้เก็บตกแต่งอะไรเลยครับ เป็นเดิมๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆ ยังเดิมๆ มาพร้อมแม็กเวลนะครับ ขอบ สิบแปด ตัวนี้เป็นรูปดาวห้าแฉกเลยนะครับ สวยงามทีเดียว มาพร้อมกับยางเดิมๆครับผม ข้างๆนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ ด้าน กระจกข้างครับผมกระจกข้าง แล้วก็มือจับเป็น โครเมียมนะครับ โครเมียมเดิมๆไม่ใช่ตัวครอบไว้นะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยครับผม มาดูกันเลย ตัวนี้เป็นรถสไตล์หรูหรานะครับ ระดับผู้บริหารเขาใช้กันครับผมระดับป๋าๆกันเลยครับ ตัวนี้แต่บอกได้เลยครับ ตัวนี้ราคาเบาๆ เดี๋ยวผมจะบอกราคาท้ายคลิปครับ ราคาค่าตัวท้ายคลิปครับผม ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เครื่อง สองพัน ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ตัวนี้ใช้ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดครับ มาดูภายในกันเลยครับทีนี้ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับผมระบบภายนงภายในไฟฟ้ารอบคันครับคันนี้ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจก control ด้วยไฟฟ้ากระจกอ่าตัวปรับกระจกมองข้างก็ไฟฟ้าครับผม เบาะก็ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าทุกอย่างจะ control ด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับตัวนี้พวงมาลัย multifunction แล้วก็ ตัวนี้นะครับจาก control พวกเกี่ยวกับเครื่องเสียง ตัวนี้จะเป็นพวกหน้าจอนะครับฝั่งนี้จะเป็นหน้าจอ ตัวนี้ปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ ข้างนี้ปรับพวกแอร์ได้ อ่ามาดู ภายในด้านหลังกันเลยครับ ตัวนี้จะมีช่อง อากาศด้านหลังนะครับ เปิดเปิดฝั่งนี้ด้วยครับ อ่า ตัวนี้เป็น ด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังกว้าง แล้วก็มี ตรงนี้นะครับเป็นช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์สำหรับคนนั่งข้างหลังก็สะดวกสบายเย็นสบายกันเลยครับ หน้าหนาวก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ เป็นสองระบบ บ้านเราก็เรียกแอร์อุ่นนะครับ ตัวนี้จะมีตัวปรับฮีเตอร์ด้วย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันก่อนครับผม ตัวนี้ปรับได้สองอย่างนะครับ ปรับมาทางซ้ายจะเป็นเย็นนะครับ ปรับทางขวาจะเพิ่มอุณหภูมิจะทำให้ร้อนหรือว่าอุ่นขึ้นครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นพวกพัดลมนะครับ อันนี้เป็นลายไม้นะครับ คอนโซลลายไม้สวยงามมากเลยครับผม ภายนงภายในหรูหราหมาเห่า ครับผมสำหรับราคาค่าตัวคันนี้นะครับ เบาๆอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทครับผมเงินสด สองแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทครับผม ราคาค่างวดอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ครับผม สำหรับท่านใดสนใจนะครับ ทักทายกันได้เลยครับผม ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด แปด หก สาม สาม ศูนย์ แปด นะครับ เซลแพนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอฝากไว้ก่อนนะครับ ฝาก ติดตามช่องทาง YouTube ของผมนะครับ ประเสริฐผลยูสคาวังสามหมอนะครับ อีกช่องหนึ่งก็อีกช่องทางหนึ่งอ่าที่ให้ติดตามนะครับ เป็นเพจประเสริฐผลวังสามหมอนะครับ หรือจะโทรมาโดยตรงสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคันนี้หรือว่าหลาย ๆ คันก็ได้ครับผม อ่าที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด แปด หก สาม สาม ศูนย์ แปด ครับเซลแพนครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันก่อนจบคลิปนะครับ